สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์นะครับ OTG นะครับ card card นะครับ Reader นะครับผม ซึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็อย่างผมนะครับ เวลาผมไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็อยากเอามาไว้ในโทรศัพท์นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปแกะตัวนี้ออกนะครับ หรือไปลงคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็โหลดใส่มือถือนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ วิธีการใช้งานกันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากนะครับคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ใช้โทรศัพท์นะครับ ระบบ Android นะครับ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์นะครับของ Apple นะครับ ก็จะต้องโหลดแอปนะครับ โดยการสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ การใช้งานแบบภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์นะครับ ยี่ห้อ Apple ก็ต้องโหลดแอปนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ในการใช้โทรศัพท์ของ Android นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ การ์ดนะครับ Reader นะครับ Reader นะครับผม ก็จะมีสี่เขาเรียกว่าอะไร <coughs> four in one นะครับ four in one นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมแกะให้หมดก่อนนะ <coughs> ก็จะมีเขาเรียกว่าพลาสติกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เอาไว้หุ้มนะครับ กันฝุ่นเข้านะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องเสียบ <coughs> micro ยู เอส ดี card นะครับ นี่นะฮะ ก็เสียบไปแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็ยังเสียบเข้าโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ได้อีก ได้เหมือนกันนะครับ หรือนะครับจะเสียบเข้ากับเครื่องเสียงนะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่นะฮะก็สามารถเสียบแบบนี้นะครับ เสียบเข้าได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ของผมก็จะเป็นโทรศัพท์ใช้นี่นะฮะตัวเสียบของ Type C นะครับ ก็มีทั้งของ Type C นะครับของ iOS นะครับ Android นะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวกดรหัสแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อเรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลยง่ายๆเลยนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ไม่เป็นสัดเป็นส่วนเลย โอเคนะ เรามาที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปตรงที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าค้นหานะครับ ค้นหาการตั้งค่านะครับ โดยพิมพ์คำว่า OTG นะครับ กดไปครับ นี่ OTG นะครับ นี่นะฮะ กดคำว่า OTG นะครับ นี่นะฮะ เห็นกันไหมกดไปเลยนะครับ OTG เครือข่ายและการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มันจะบอกว่าเมื่อเปิดใช้งานโทรศัพท์จะเชื่อมต่อกับ Drive ยู เอส บี หรือชาร์จอุปกรณ์อื่น ฟังก์ชัน OTG จะถูกปิดใช้งานโดยอัตโนมัติหากไม่ได้ใช้งานภายใน ห้า นาทีนะครับ โอเคครับ เราก็เปิดนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามา เห็นไหมครับ มันก็แค่มีไฟล์ภายในเครื่องนะครับ ล้างข้อมูลการจัดการจากระยะไกลนะครับ อยู่ที่ว่าโทรศัพท์ของคุณผู้ชมใช้รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบกันดูนะครับผมเอาก่อนมาหรือยัง มาหรือยัง นี่นี่ มาแล้วนะครับ ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูล OTG นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ มันจะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ ผมเปิดให้ดูใหม่นะ ผมเข้ามาตรงนี้นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ OTG นะครับ นี่นะ ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วมันจะบอกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ OTG นะครับ เห็นไหมพื้นพื้นที่เก็บข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลภายในเครื่องนะครับ OTG ก็เป็นเป็นเนี่ยที่เราเสียบไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน OTG นี่นะ ก็จะมีโฟลเดอร์หลายโฟลเดอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เป็นรูปภาพวิดีโอที่ผมไป บินถ่ายภาพมุมสูงมานะครับ ผมก็จะเก็บไว้ใน Memory Card เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะฮะ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลย บอกเลยว่าชัดมาก นี่ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดู นี่อะไร นี่นะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ หรือ นะครับ หรือนะครับ ถ้าเรามี Memory Card อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถ โหลดจาก เจ้าตัวนี้นะครับ ไปไว้ใน SD card อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หรือนะครับ โหลดไปไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราจะถอดออกนะครับ นี่ ถอนการติดตั้งนะครับ ถอนการติดตั้งก็ถอดออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดข้อมูลหรือนะครับ โหลดไฟล์ ถ้าเราไม่ได้กดตรงที่คำว่าถอนการติดตั้งนะครับ ไฟล์มันจะเสียหายได้นะครับ นี่นะ ถอนการติดตั้งปุ๊บ แล้วก็ถอดออกแบบนี้นะครับ เป็นการถอด OTG ที่ถูกวิธีนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ